สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Chonlada Channel นะคะ ในการสอนทำคลิปด้วยโทรศัพท์มือถือ วันนี้เราจะมาสอนตัวโปรแกรม KineMaster นะคะ
Okay.
แล้วก็เหมือนเดิมตอนนี้จะอัดไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยให้กับทุกคนดู เริ่มแรกก็คือเข้าไปที่โปรแกรม KineMaster ก่อนเลยนะคะ วันนี้จะมาสอนในเรื่องของการตัดแล้วก็มาต่อวิดีโอ ง่ายๆเลยคือว่าคลิปที่มันเป็นช่วงยาวๆที่เราถ่ายมาแบบติดต่อกันเลยอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเอาช่วงที่เราไม่ต้องการออก บางทีเราจะพูดแบบเอออ่าหรือแบบมองอย่างอื่นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมาใช้ตัว KineMaster ในการช่วยเอาส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปได้เนาะ ก็เริ่มที่กดที่บวกนะ สมมติว่านี้เราจะใช้อัตราส่วนที่เป็นแบบ สิบหกต่อเก้าละกัน จะเป็นมาตรฐานทั่วไป แล้วก็หน้าจอของตัว KineMaster เริ่มแรกก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ
Okay.
อ่ะแล้วเราก็คลิกไปที่ Media ในตัว Media ตรงนี้ค่ะ ก็คือเราจะสามารถที่จะเอาทั้งเป็นภาพหรือว่าวิดีโอก็ได้เนาะ เดี๋ยวเอิญจะเอาที่เป็นคลิปหลานแล้วกัน เอาเป็นคลิปตอนที่ตำส้มตำแล้วกัน ตลกดี อ่ะ อันนี้ค่ะคลิปหลานของเอิญอาจจะเป็นถ่ายในแนวตั้งเนาะ ก็ไม่เป็นไรไม่ได้เป็นผลอะไร เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันก่อน กด play
ลูกค้ารอเป็นแถวเลยแม่ค้าเสร็จหรือยัง ลูกดิมเสร็จยังล่ะ
ไม่รู้ว่าในในนี้ได้ยินหรือเปล่าเนอะว่ามันจะมีช่วง dead air อยู่นิดนึงเราอยากจะเอาออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัดช่วงที่ไม่ต้องการในคลิปของหลานของบางดูนะว่าอ่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่พอย่าบอกว่าลูกค้าเราเป็นแถวเลยแม่ค้าเสร็จหรือยัง แล้วมันก็จะมีช่วงที่มันหายไปแวบหนึ่งอ่ะเราจะเอาช่วงนั้นออก แล้วก็ให้เป็นเสียงหลานเราแทรกเข้ามาเลย ก็คือจะเป็นการตัดช่วงที่เราไม่ต้องการออกเนาะเดี๋ยวลองไปฟังอีกรอบหนึ่งนะ
ลูกค้ารอเป็นแถวเลยแม่ค้าเสร็จหรือยัง
เห็นไหมช่วงที่หลังจากที่คุณย่าถามแล้วหลานตอบมันจะเป็นช่วงแบบ dead air ยาวๆเราจะเอาตรงนั้นออกไปใช่ปะก็เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะว่าจะเอาช่วงนั้นออกมันอยู่ที่ตำแหน่งวินาทีที่เท่าไหร่
เสร็จหรือยัง
ก็คือช่วงนี้เราก็กด stop ได้เลยเห็นไหมคะมันจะมีไอ้ตรงแดงๆตรงเนี้ยสีชมพูแดงๆตรงเนี้ยว่าจะเป็นตำแหน่งของนาทีและวินาทีที่เราต้องการที่จะหยุดอ่ะพอเราได้ตรงนี้แล้วเราก็ไม่ต้องอะไรนะให้คลิกไปที่ตรงคลิปตึ๊กเห็นไหมคะมันก็จะมีกรอบสีเหลืองอะค่ะเข้ามาให้เราอะค่ะไปที่กดที่กรรไกรตรงนี้จึ๊กมันก็จะมีตัวฟังก์ชันทั้งหมดสี่ตัวตัดไปทางซ้ายของหัวอ่านตัดไปทางขวาของหัวอ่านแยกหัวอ่านแล้วก็แยกและแทรกเฟรมความหมายของทั้งสี่ตัวนี้เป็นยังไงแตกต่างยังไงเดี๋ยวจะมาลอง test ให้ดูเนาะสมมติว่าถ้าเกิดเป็นตัวแรกตัดไปทางซ้ายของหัวอ่านก็คือพอกดจึ๊กไปด้านซ้ายทั้งหมด ตรง cursor ตรงเนี้ยก็คือจะหายไปคือตัดทางซ้ายทั้งหมด อ่ะ ถ้าตัดไปทางขวาของอ่านก็คือตำแหน่งหลังจาก cursor ไปทางขวา ทั้งหมดก็จะถูกตัดออกไป แต่ถ้าเราต้องการที่จะแยกให้มันเป็นสองบล็อกออกมาอย่างนี้ แล้วกดที่แยกของอ่านจึ๊ก เห็นไหมคะ แล้วกดถูก มันก็จะมีเป็นอ่าบล็อกนี้สีเหลืองนี้กับอันนี้เป็นสองอัน เห็นปะ ทีนี้เราจะเอาเสียงที่มัน dead air ออกไปจากที่คุณย่าถามคุณหลานใช่ปะ เดี๋ยวเราไปลองฟังดู อ่ะ ประมาณนี้ แค่จึ๊กเนี้ยตรงเนี้ย เราจะเอาออกไปแค่ตรงส่วนนี้ใช่ไหม แล้วก็คลิกไปที่คลิปให้มันเป็นกรอบสีเหลืองอีกครั้งหนึ่ง กดไปที่กรรไกร แล้วก็เลือกตัดไปที่ทางซ้ายของหัวอ่าน เพราะอะไร เพราะเราจะเอาช่วงตรงเนี้ยที่อยู่ทางด้านซ้ายของตัว cursor ตรงที่มันเป็นแถบสีชมพูอันเนี้ยค่ะ ออกไปจึ๊ก เท่ากับว่าคลิปก่อนหน้าที่มันเป็น dead air มันก็จะหายไปนะ เดี๋ยวลองไปฟังกันดู อ่ะ
ลูกค้ารอเป็นแถวเลยแม่ค้าเสร็จหรือยัง
เห็นไหม ในจังหวะที่มัน dead air ที่มันหายไปอย่างเงี้ย มันก็จะ เออที่มันที่เราจะเอาออกมาออกนะคะ มันก็จะหายไป แล้วมันก็จะต่อเป็นที่ตอนที่หลานตอบทันที อ่ะ วันนี้ก็พอสำหรับคลิปนี้ก็คือจะมาสอนการตัดคลิปในจุดที่เราไม่ต้องการอาจจะเราก็สามารถที่จะมาตัดเอาคลิปตรงนั้นออกไป แล้วก็มาต่อใหม่ให้สมบูรณ์นั่นเอง วันนี้แค่เอาแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวจะสอนทำเรื่องอะไรก็คอยติดตามชมด้วยแล้วกันนะคะ ยังไงก็ฝากกด subscribe ที่ช่อง CHONLADA Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย